Be advised, Op four has located a bomb.
เหี้ย นี่
fifteen seconds left.
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
One friendly operator remaining.
เฮ้ยเฮ้ย ไกลๆ
Op four, last stop standing.
เติมไม้ หนึ่ง
Five
เติมไม้
เจอไหม
seconds remaining.
หนึ่ง
Op four.
นี่ mark นี้ตัวหนึ่ง mark mark สองตัวหนึ่งหน้าห้องละหน้าห้องละ mark สองอยู่อยู่กับเพื่อนตัวหนึ่งมีใครลิงหลังได้ปะหน้าเพื่อนหน้าเพื่อนเลยอะไอ้ Castle อะ
Op four, last operator.
อยู่นี่อยู่นี่
เออ
Op four eliminated. Make your way to its location.
โอ้โห
โอเคกูเชื่อ
มันมันเปิดรูมันเปิดรูทิ้งไว้สองตัว
อ๋อโอ้ย
รู้ว่าเจ็บอยู่แล้วก็นั่นแหละมันมีเอฟมันเป็นจอมันจอรูอะ
อ่าไอ้แก๊ปฮาร์ปหมดฮาร์ปหมดเลยมาดิ
Op four eliminated.
มีดูข้างบนด้วย
Op four, last operator standing.
ปิ้งหนึ่งปิ้ง หนึ่ง
อืมอืมอันนี้ได้
พาโคบพาโคบไว้พาโคบไว้วางละ
โอเค
Bomb defusion
ตัวนะระวัง
มีล่าเราไปอ่ะ
initiated. Protect the defuser.
เฮ้ยเนี่ย
ไม่ตายได้ไงวะ
เฮ้ยเอ้าเฮียเอ้ยกูจะกดแฟลช
แพ้แพ้ละ
One friendly operator remaining.
เจ็บตัวกู้ เลยแต่มันมัน defuse ละ
ไม่ทันไม่ทัน
บันไดเลยมึงมึงเล็งไว้มึงเล็งไว้ตรงบันไดเลย
One op four
ยิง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 
โอ้
สวย
เฮีย
Op.
ที่เราอยู่หน้าต่าง
เจอบิดแล้วอยู่อยู่ข้างล่างอยู่เลยอยู่ไกลอยู่
โอเค
กูเองกูเอง
Location has been compromised.
เพื่อนเพื่อน
อ๋อสลับตำแหน่งกันมั่วแล้วใครเฝ้าห้องเลยไอ้เหี้ย
ก่อนเหรอหรือว่าอะไรเว้ยสาเข้าห้องเอแล้วทางเออ
ยึดแม่ งตาย
One op four remaining. See the bomb's location and
อืม
มีสปอนมีสปอน
เฮ้ย
ไอมีสโมองวะ
เลือดแม่งเหลือเราหน่วย
ใต้ตีนอ่ะปาล์ม
ไอหนึ่ง
มีขับขัน อ้าว ไม่ใช่มัน
โอเคเก็บให้แล้ว
ขับขันตายแล้วขับขันตายแล้ว
มึงรอดได้ยังไงสองนัดมึงรอดได้ยังไง ไอ้สัตว์ แล้วไม่ล้มด้วยปัญหา
เอ่อบันไดบันไดวนอ่ะบันไดวน
อุ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ซ้ายซ้ายพี่รักซ้ายมือ
Op four last op.
ตายละ
มาดิจิ้วเลย โอเค
บันได ตาย
One Op four remaining.
อ่าอยู่ห้องของเล่น
Op
บักบักเราซ่อนโดนของเขามีคนซ่อนโดน
ทักเอาดิทักเอาดิ เจ็บเจ็บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บอื้อหือ
Friendlies victorious.
โอเค
Hostiles eliminated.
โทษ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 ขอโทษ
ถ้ากูได้ยุนจินก่อนนะเนี่ยสักตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้ที่ไม่ใช่ รู้ว่า โคตรเก่งเลย แต่แค่สโนว์รีคอยแล้วแรงทุเรศมาก ง่ายด้วย
อีไอ้วุฒิโชคไม่เข้าข้างเป็นไงวุฒิ
เฮ้ย
ปลดล็อกอาชีพเมนต์ด้วยอ่ะดูดิ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มึงได้ดีเมนด้วยเหรอ
ดูเนี่ย <laughs> มหันตภัยเห็นไหม มหันตภัยมึงเห็นไหม วุฒิ
Located a bomb.
มาวุฒิ เขาบอกว่า
เหี้ยอะไรจะเรื่องมือขนาดนั้นวะ
Reload!
มีแก๊ป
Swapping mags! Getting eyes on.
อยู่เพื่อนเอ้ยอยู่เพื่อนล้ม I think he down
Seconds.
ความคาไก่
นะ ตัวนึงพี่รักพี่รักอีกตัวนึงระวังเอ็ดนะ ระวังเอ็ดด้านขวา
รู้สึกว่าหลังเข้า
เหลือเอ็ดเอ็ดโลเอ็ดเจ็บอยู่นะเรียกมันเจาะรูอ่ะมันไม่ให้วิ่งขึ้นว่ะ
<laughs> ขวยไอ้สัส โอ้โหมันเดินผ่านพอดีแม่งเอ้ย
ใครยิง
เฮ้ย มาได้มาได้สวย
Op four last operator standing.
ไอ้เกินชั้นบนไม่รู้ลงไปยัง มึงรีบเลยมึงรีบเลยเพราะว่าไม่ไม่ใช่รีบหรอกเออสวย ไอ้แก๊ปน่าจะชอบ
<laughs> ผมชอบเลยผมชอบตรงที่ผมแม่งเลยผมแม่งชอบอะไร รอนะ
Op four last operator standing.
โอ้ สวย เออห้องบางห้องเครื่อง มีสองตัวเลย อิสราเอลดิ ไม่ตายเหรอแก๊ป เรื่องเรื่องมันเยอะจังอ่ะ เออ อึดจังวะไม่รู้ละกูเห็นแค่สองตัวข้างบนกูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
One friendly operator remaining.
ไปหน้าห้องแล้วไป เพื่อนโดนอัดห้องครัว
Op four last stop standing.
สวย ไม่ไม่กูไม่รู้ไม่รู้ตัวนั้นใช่ตัวที่เพื่อนเห็นเปล่า เพราะว่าเพื่อนทิ้งฝั่งห้องครัวแล้วตอนเนี้ยเพื่อนไม่เล็งแล้ว เพื่อนไปเล็งอีกห้องนึงแล้ว
Down to fifteen seconds. Ten seconds left. Op One op four remaining.
การทีเดียวเก่งที่หายเลยเพื่อนกูจบ
ฝั่งผมฝั่งผมเงียบ
เฮียยานะอยู่ไหนวะสัตว์
ฝั่งผมเงียบจัดเลยเลย
แคบูสโมก ยานะยานะ
ไม่ต้องห่วงครับผมเล่นข้างบนให้ครับไม่ต้องห่วงครับ
Op four, last operator standing.
ตะปูตัว ท้าย
เออไซ ไซมาเยอะแล้ว ตรงประตูนะ
ตรงนั้นมีแก๊ป
มีมีมี
Op four, last operator.
มีเข้ามาทางห้องนะ อ่ะมี ปิงห้า
ก็เลทชั้นหนึ่งเข้าเอ่อเข้ามาในข้างในข้างใน ออกไปแล้วมั้ง พี่มณะกำลังเจาะห้องสเลทมา เดี๋ยวเข้าลง
เวลาเจาะห้อง ต่ำพี่เนวพี่เบล
One Op four remaining.
ท้ายท้ายพี่มณะตรงนั้นนะพี่ อยู่ตรงหน้าพี่เลย
Friendly's victorious.
ให้น้องได้เฉิดฉายเลย
ผมเดี๋ยวฮันนี่โทสผมจะละลายอะดี ก็แปะลงไปเลยแล้วกัน
พี่เดี๋ยวพี่มากัน
สวย ตัวหนึ่ง
ก็ให้มันอยู่บนหัวไปดิวะพี่ช่างหัวแม่มันเรามันเข้าไม่ได้หรอก
โอ้โหน่าจะสลิด
หน้าตูหน้าตูที่ทักเลยแจ็คโคแจ็คโคตาย
โอเค
ระวังระวังหน้าต่างขวานะ
โอ้ยเสียงใครมันเล่นโดนวะไอสัตว์
หน้าต่างขวาเล่นโดน โดดโดด ไอพี่ทักโดดออกไปเอาได้นะโดดไปเอาได้นะหน้าต่าง
Down to fifteen seconds.
เสียงหลอนอ่ะ
ขวา มันเล่นโดน อยู่อ่ะ
Ten seconds to go.
เสียงมันอะไรเสียงมัน หลอน
One Op four remaining.
ปาดปาดข้างนอก
Five seconds left.
โดดออกไปเอาโดดออกไปเอาโลโล
Op four securing the biohazard container.
มี ภาษาไปหาหมีแล้ว
ไหนพี่ทางไหน
อุตสาห์โคไปขนาดนั้น เห็นไหม อยู่ในคิดเช่นนะพี่เบล อ๋อ
ไอทอนยังอยู่ในกิจเช่นเหรอไอทอนตายแล้วสวยพี่แก้วสวยตกลงหมดแล้วพี่ที่เหลือในพอยต์หมดเลย ระวังครับคานนะพี่แก้วผมไม่รู้ว่าแกดเจ็ตพี่มันอันนี้ได้ป่ะ โอ้ย
One Op four remaining.
โอ้ย ถามจริง เฮ้ยแอบฮิวตัวเองเหรอ
สามสิบวิ ไม่ถึงหรอกแกไม่ถึงไม่ถึงมุมมึงไม่ถึงมันไม่ขยับเลย
ไอ้โสด
เฮ้ยเหี้ยถึงเฉย
เอ้า